รู้หรือไม่คำถามง่ายๆ ที่อาจทำให้คุณต้องหยุดคิด กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ที่เราท่องกันมาเนี่ย ทั้งหมดมีกี่ตัวอักษรกันแน่ บางคนอาจจะคิดว่า ห้าสิบ บางคนอาจจะว่า แปดสิบ หรือเยอะหน่อยก็ ร้อย ผิดหมดครับคำตอบมันเยอะกว่าที่คุณคิดไว้เยอะเลย เฉลยก็คือ ร้อยสามสิบสาม ตัวอักษรครับ ใช่แล้ว ร้อยสามสิบสาม ตัว แบ่งเป็นพยัญชนะ เก้าสิบหก ตัว รูปสระ สามสิบสาม รูป และเครื่องหมายทัณฑฆาตอีก สี่ ตัว รวมอยู่ในชื่อเมืองหลวงของเรา ทุกคำในชื่อนี้คือคำอวยพร คือบทกวีที่บอกเล่าความงามของเมืองแห่งเทวดา มหานครที่ไม่เคยหลับไหลแห่งนี้ ซึ่งชื่อนี้ไม่ได้ยาวธรรมดานะครับ แต่ยังเป็นชื่อเมืองที่ยาวที่สุดในโลกที่ได้รับการบันทึกโดย Guinness World Records อีกด้วย ทีนี้ขอหาเรื่องถามกลับบ้าง ก่อนดูคลิปนี้คุณคิดว่าชื่อเต็มกรุงเทพมีกี่ตัวอักษร ลองคอมเมนต์ตัวเลขที่คุณเดาไว้ในใจมาหน่อยครับ อยากรู้ว่ามีใครเดาถูกบ้าง หรือใครจำได้ถึงคำไหน ลองพิมพ์มาเลย และอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เสียเวลาไม่กี่นาที เดี๋ยวรู้เรื่อง